ตอนนี้ลมดีมากเลยทุกคน มีลมแต่ไม่มีฝน ว้าว นี่นะคะ ลูกหม่อนนะคะ <laughs> ลูกหม่อนไซส์เล็กๆ เวลาเขาสุกก็จะเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเขียวเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จากสีแดงเป็นสีดำค่ะทุกคน เราก็จะทานมันได้แล้วอ๋อลูกหม่อนจะติดลูกง่ายจังเลย แค่แต่งกิ่งเองค่ะทุกคน แต่งกิ่งไปเดี๋ยวมันก็แตกออกมาอีก นี่สีแดง
มันต้องมัดรวมกันด้วยล่ะ
นี่กำลังสีแดงเลย